ถ้าเรามองด้วยด้วยตาเปล่า โอ้โห เพิ่มเติมคือมีนกบินเยอะนะวันนี้ แล้วก็มีท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลง มีก้อนตอนเช้าๆมา
เนาะ ต่างคนก็ต่างเร่งทำมาหากินกัน เหมือนกับนกกับ
โอ้โหบินเยอะ ตรงนี้เหมือนเมืองสวรรค์เลย นู่นนะ มันเมืองสวรรค์นี่สามตัว อันนี้สี่ตัว
นกไปหากินแต่เช้าแต่มืด เนาะ
กันเยอะแยะ ซูมภาพตรงนี้เหมือนเมืองสวรรค์เลย นู่นนะ มันเมืองสวรรค์นี่สามตัว อันนี้สี่ตัว
คนชอบจะเป็นเสียงไก่ก็ขัน ยายบวยก็ตื่นมาทำภารกิจตอนเช้า
นู่น ไอ้ป่วยอยากให้เห็นด้วยตาตัวเองจังเนาะ
เนาะ ต่างคนก็ต่างเร่งทำมาหากินกัน เหมือนกับนกกับคนชอบจะเป็นเสียงไก่ก็ขัน ยายบวยก็ตื่นมาทำภารกิจตอนเช้า
ไปหากินเนาะ มันไม่ได้บินมาหายายบวยเลย ออกบินข้ามหัวไปแล้วก็ไม่ทันได้สังเกต ท้องฟ้าไปหมด ดูเด้อเพื่อนๆ เออ บินให้ลมเย็นสบายตอนเช้าๆเนี่ย ใครได้ตื่นมาตอนเช้าๆบรรยากาศสดชื่น ได้เห็น อืม ฝูงนก โอ้โห บินเยอะ
เนาะ ต่างคนก็ต่างเร่งทำมาหากินกัน เหมือนกับนกกับ
ให้วุ่นวายกัน บินเล่นลมเนาะลม ไปหากินเนาะมันไม่ได้บินมาหายายบวยเลย โอ้ยบินข้ามหัวไปแล้วก็ไม่ทันได้สังเกต ไปหากินเนาะมันไม่ได้บินมาหายายบวยเลย โอ้ยบินข้ามหัวไปแล้วก็ไม่ทันได้สังเกต ดูนู่นนะเต็มไปหมดเลย ภาพบรรยากาศ ที่เดิมแต่วันนี้ ลมพัดดี ลมพัดเย็นสบายเลย นกเขาบินกันเต็ม โน่น ไอ้ป่วยอยากให้เห็นด้วยตาตัวเองจังเนาะ ให้เห็นนกบินเนาะ ตอนสายๆ
คงแทบจะเป็น เสียงไก่ก็ขัน ยายบวยก็ตื่นมา ทำภารกิจตอนเช้า
ว่อนกันไปเลยอะ ถ้ามองด้วย ตาเปล่าก็จะเห็น แต่มองด้วย โทรศัพท์ โอ้บินให้เต็มท้องฟ้ากันไปหมด ดูสินะบิน เป็นโอ้โหเป็นฝูงๆเลยนั่นนะ โอ้โห
ไปตอนเช้า ใครไม่ได้ตื่นมาตอนเช้าถือว่าพลาด โอกาสสวยๆดีๆได้รับบรรยากาศเย็นๆสบาย ลมพัดเย็นๆ อืม
บินนู้นเป็นฝูงใหญ่เลยอะ เห็นคนอยู่นี่มันก็ไม่มา ทุกทีจะบินไปตรงนี้แหละ นู่น อืม ฝูงนก จะให้วุ่นวายกัน บินเล่นลมเนาะ ลมเมฆเนาะ ก้อนเมฆที่เปลี่ยนแปลง เราได้เห็นนกบิน โอ้โห บินเยอะ
ตอนเช้า ใครไม่ได้ตื่นมาตอนเช้าถือว่าพลาด โอกาสสวยๆดีๆได้รับบรรยากาศเย็นๆสบาย
เพิ่มเติมคือมีนกบินเยอะนะวันนี้ แล้วก็ มีท้องฟ้า ที่เปลี่ยนแปลง มีก้อน โอ้โห บินเยอะ โอ้โห บินเต็มไปหมด นะเห็นไหม นกบินเยอะ เยอะแยะกันไปหมด เสียงกะว่าวกะว่าวร้อง
ลมพัดเย็นๆ อืม นกอ่ะ หากินแต่เช้าแต่มืด ลอง
เพิ่มเติมคือมีนกบินเยอะนะวันนี้ แล้วก็ มีท้องฟ้า ที่เปลี่ยนแปลง มีก้อนตอนเช้าๆมา ให้วุ่นวายกัน บินเล่นลมเนาะ ลม อืม ฝูงนก เพิ่มเติมคือมีนกบินเยอะนะวันนี้ แล้วก็มีท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลง มีก้อนให้วุ่นวายกัน บินเล่นลมเนาะลม
ตอนเช้า ใครไม่ได้ตื่นมาตอนเช้าถือว่าพลาดโอกาสสวยๆดีๆ ได้รับบรรยากาศเย็นๆสบาย ลมพัดเย็นๆ อืม
ตอนเช้าเช้ามันบินกันออกไป โอ้โห ดูนู่นนะเต็มไปหมดเลย
ตรงแคบก็เป็นเสียงไก่ก็ขัน บ่อยๆก็ตื่นมาทำภารกิจตอนเช้า
โอ้โห